สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผม วันนี้เราเดินทางกันมาที่จังหวัดตราดนะครับผม วันนี้เราจะไปกันที่เกาะช้างครับ ซึ่งวันนี้ครับเราเดินทางกันมาจากนครสวรรค์นะครับผม ตรงมาด้วยเวลาประมาณ หก ชั่วโมงกว่าๆครับ ร่วม เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ออกมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ณเวลานี้นะครับผม ประมาณบ่ายสองสามบ่ายสองครึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังรอเรือเฟอร์รี่อยู่นะครับผม ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับ อาจจะประมาณสักแป๊บสักพักหนึ่งนะครับ กว่าจะถึงคิวเรานะครับผม ก็ เดี๋ยวยังไงถ้าข้ามฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่าเราจะไปพักที่ไหนกันดีนะครับ แล้วก็ไป ชื่นชมนะครับ เกาะช้างครับวิวสวยๆกันนะครับผม แล้วก็ที่พักนะครับผม ฝากด้วยนะครับกับบ่าวหนุ่ย ชาแนลนะครับ พาเที่ยวนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมลงมาที่เรือเฟอร์รี่แล้วนะครับผม เมื่อกี้นะครับเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึงครับเออพอดีเนี่ย ต้องบอกไว้เลยนะครับ เวลาที่เราขึ้นบนเรือเนี่ย เวลาที่เรามีลูกลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะให้ลูกหลานเราออกจากรถเนี่ย พยายามนะครับ ดูดูให้รอบคอบสักนิดนึงนะครับ เพราะมันอาจจะเกิด อุบัติเหตุกับรถของ เพื่อนร่วมที่ว่าไปด้วยกันได้ครับ เพราะเมื่อสักครู่ผมก็โดนไปแล้วนะครับสำหรับรถผมมามีเด็กน้อยครับ เปิดประตูมาโดยที่ ไม่ได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่ครับ เปิดแล้วก็กระแทกเข้ารถผมเลย ตรงนี้เราก็โหไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนาะ ก็ฝากถึงด้วยนะครับว่าการที่เราใช้ ที่ว่าเวลาเราลงมาบนเฟอร์รี่นะครับ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ให้ลูกหลาน ในการเปิดประตูเพียงผู้เดียวนะครับผม ยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้อง สภาพรถเป็นยังไง ก็ตรงนี้ครับบรรยากาศครับ เราจะไปที่เกาะช้างนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่แล้วนะครับ เหมือนคุณนั่งอยู่บนเครื่องบินเลยครับ ตอนนี้ บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศนะครับ ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวถึงจุดหมายนะครับเดี๋ยวเรามา รีวิวกันต่อนะครับ โอ้ครับตอนนี้ครับก็น่าจะมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ของการที่เราจะไปเกาะช้างนะครับ นี่เราสมัยเด็กๆผมเรียกว่าเรือบือนะครับ น่าจะใช่นะ บรรยากาศดีมากเลยครับ ดูภูเขานะครับผม วันนี้นะครับเรามาเที่ยวกันที่เกาะช้างนะครับ ผมจังหวัดตราดตราดนะครับ ผมเราก็ต้องนั่งเรือเฟอร์รี่นะครับ เราก็นั่งอยู่บนรถนะครับ สบายเปิดแอร์นะครับ แล้วก็ บรรยากาศนะครับ เรือเฟอร์รี่ลำใหญ่นะครับ พาเราไปที่จุดหมายนะครับผม ครับผมก็บรรยากาศดีมากนะครับ หลายๆท่านก็ลงจากรถแล้วก็ขึ้นไปดูบรรยากาศกันนะครับ เนี่ยครับดูท้องฟ้านะครับเพื่อนๆ สวยงามมากกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเราถึงจุดหมายแล้ว เราค่อยมาคุยกันต่อนะครับผม ครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ เฟอร์รี่ครับลำใหญ่เรากำลังชะลอเครื่อง น่าจะใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ เพราะเราใกล้ใกล้กับเกาะแล้วนะครับผมณเวลานี้ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ ที่นี่ ผมก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับผม ก็ขอเก็บบรรยากาศดีๆ ตรงนี้ไว้นะครับโอ้เพื่อนๆครับนี่ครับ บรรยากาศที่เกาะช้างนะครับผมเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับผมน่าอยู่มากๆเลยนะครับ จากที่ว่าเรามาเราต้องขึ้นเขานะครับ ก็ชันเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้ลงมาแล้วก็จะเป็นบริเวณของรีสอร์ทต่างๆ แล้วก็บ้านนะครับผมมีเซเว่นมีแมคโคร ธนาคารอะไรพร้อมหมดเลยนะครับที่นี่ สวยงามมากเลยนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมกำลังไปที่พักนะครับผม วันนี้เราจะไปพักที่ The Chill Resort นะครับผม โอเคครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผมที่นี่ชื่อว่า The Chill Resort ครับ and Spa นะครับ ที่เกาะช้างนะครับผมตรงนี้นะครับก็ผมมาถึงแล้วผมก็จะมีอ่าเอาเครื่องสัมภาระต่างๆนะครับ มารอนะครับ เพื่อจะเช็คอินเข้านะครับ
เนี่ยครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับที่
ครับตอนช่วงเย็นๆเลยนะครับผม
The Chill Resort นะครับที่เกาะช้างนะครับผม
อ่าผมได้
พระอาทิตย์ตกเพิ่งตกไปนะครับผม
ที่พักเข้าไปแล้ว แล้วส่วนก็ตกเย็นแล้วนะครับผมผมก็เลยออกมาดูชมวิว
ตรงนี้ผมก็บอกได้เลยว่า
บริเวณรีสอร์ทนะครับ อันนี้นะครับคือด้านหน้าของ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
หาดทรายนะครับ สวยงามมากครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับผมสวยงามมากๆ สุดยอดเลยครับ เนี่ยนะครับบริเวณนี้ครับโอ้โหหน้าสระนะครับ หน้ารีสอร์ทที่เราพักนะครับ สวยงามจริง ๆ ครับที่เกาะช้างนี้ ครับ ตื่นเช้ามาครับ เราก็มาชมบรรยากาศนะครับ ที่เกาะช้างเมื่อวานนี้เห็นบรรยากาศตอนมืดตอนเย็นไปนะครับโอ้โหตอนเช้านี่ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ สวยมากๆนะครับที่นี่ ดูน้ำนะครับ น้ำนี่แบบ two-tone นะครับ เข้ากับบรรยากาศทะเลมาก น้ำในสระแบบคือแบบสองอารมณ์อะครับ อยู่ในสระแล้วก็มองไปในน้ำทะเลนะครับ คือสวยมากๆเลยนะครับผม อ่าการมาทริปนี้นะครับที่เกาะช้างก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราเก็บเกี่ยวอ่าความรู้สึกอารมณ์ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าหน้าของรีสอร์ทนะครับที่แต่ละโซนนะครับที่เราพักก็จะมีอ่างสระน้ำส่วนตัวที่ว่าเราสามารถลงมาได้นะครับ อันนี้จะเป็นภาพนิ่งที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับผม ก็สวยงามมากๆครับกับสำหรับ สามคืนสองเอ้ยสองคืนสามวันนะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ
ครับอันนี้ก็
ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับวันนี้
เป็นบรรยากาศที่ผมได้เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม
มีบรรยากาศฝนตก
ก็ลงจะลงที่เรือแล้วครับมีฝนตก
ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมออกมาจากเกาะช้างแล้ว
ฝนตกด้วยนะครับตรงนี้
จะไปขึ้นฝั่งของที่เรา
สุดยอดมากเลยครับ ณ ตรงนี้
ลงมาตอนแรกนะครับผม
ก็ สำหรับสองสองคืนสามวันที่ผ่านมาครับเป็นอะไรที่แบบว่าอ่าอารมณ์นี่
ตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะครับผม
มีความสุขมากเลยนะครับผมก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้สึกกลับมาฮีลหัวใจนะครับผมให้เรากลับไปในการทำงานต่อไปนะครับผม
ก็ บรรยากาศที่เกาะช้างนะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ มีชาวต่างชาติ
บรรยากาศตรงนี้
มีร้านอาหารมีบริการอะไรเยอะมากเลยนะครับผม
ขากลับนี่เราจะนั่ง อ่าเรารอไม่นานเลยนะครับสำหรับที่เราจะไปถึง
อาหารก็อร่อยนะครับผม ที่พักก็
จุดหมายนะครับ
บริการดีนะครับ
กลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม
โอเคครับ
ก็ นี่ผมก็เอาภาพ ทบทวนนะครับมาให้เพื่อนๆชมนะครับผมบรรยากาศภาพนิ่งนะครับของรีสอร์ทนะครับ The Chill Resort and Spa นะครับผม ก็สวยงามประทับใจนะครับเก็บไว้เป็นภาพทรงจำดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ว่าสนใจครับ ผมยินดีนะครับว่าโอ้สนับสนุนนะครับมาได้เลยครับที่นี่แล้วก็จะเราแล้วก็เป็นที่ The Chill Resort นะครับ and Spa นะครับที่นี่บริการดีมากๆน้องๆทุกคนอาหารนะครับสุดยอดมากอร่อยมากๆนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ